ช่วงแรกถ้าดีท็อกซ์นะ เขาก็แนะนำให้ ดื่มวันละหกซอง เช้ากลางวันเย็น เวลาละสองซองใช่ไหม ดื่มตอนท้องว่างนะทุกคนมันจะดีท็อกซ์คือดีท็อกซ์ทีเดียวไงกล่องหนึ่งเลย วันละหกซอง เอาทีเดียวให้มันสะอาดครั้งเดียวนะรวดเร็วเห็นผลทันตา เสร็จแล้วเนี่ย กล่องที่สองเนี่ย ควรนะ เพราะว่าบางทีบางคนอ่ะดีท็อกยังไม่หมดเทสซี่ยังดีท็อกไม่หมดนะ รู้ รู้เลยทุกวันนี้บางทีฉี่ยังเหม็นอยู่เลย น้ำมูกยังสั่งออกมาเป็นเลือดอยู่เลยอ่ะกล่องที่สองนี้ก็แล้วแต่สภาพร่างกายของแต่ละคนใครจะ ดื่มวันละสี่ซอง สองซองสามซอง แล้วแต่นะเจสซี่ดื่มน้อยเพราะว่าเจสซี่ไปทำงานไง ก็เลยมีเวลาชงแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นตอนอยู่บ้าน